เราไม่ต้อง
ไอ้ไข่
กลัวอะไรอ่ะ
ไข่เองมั่นใจอะไรเองจะขับ
โอเคผมขับ
ไข่อย่าชนนะเว้ยตกนะเว้ย
ขับด้วยแต่งตัวไปด้วยนะโคตรเท่
เองเองเคยเห็นแบบรถแบบเข้าเข้ามิติปะโย
ตก
คอยดูไม่จะ
เอ้ย
ดูดู
ไข่เรียบ
What the fuck What the hell
ใครขับอ่ะ
โอ้ยปวดหัวเลย
ใครขับ
ไอ้ไข่
ใครไม่รู้
คิดไงให้มันขับอ่ะ
ไอ้ไข่ลืมกินข้าวคุณ
โอ้
คิดไงให้มันขับถามจริงคิดไงให้มันขับอ่ะ
ไม่ไม่คือกูพูดแล้วบอกว่าเดี๋ยวให้ให้กูขับไหมบอกเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวผมขับเองเดี๋ยวผมเอ้ยขับโอ้ย
ร้อย
ก่อนมาโรงพยาบาลก่อน
สามสามไม่เอา
ยังชอบ
เอาหรือเปล่า
ไปก่อน
โรงพยาบาลมาไป
ไม่อยู่หน้าพุ่งไปเป็นงงเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไอ้ไข่ลืมกินข้าวแน่เลย
โอ้ยข้าวเหรอนะมึงดูดิจริง
เบียร์บีดไหลเลย
ตัวตัวติดกับแพงอะเมื่อกี้เกาะไปสไปเดอร์แมน
คุณ
อย่างบื้อเลย
โคตรเท่เลยว่ะไอ้ไข่ไม่เป็นศพเกาะอยู่ข้างๆเลย
ข้าไม่โคตรเสียวใช่ไหม
โคตรโก้ใส่สุดดำไปเดียว
มาแล้ว
อ่ะกดขึ้นกดขึ้นตัวนึงนะอย่าเพิ่งไปนะอ้าวเรียบร้อยโดนแทงที่อ้าวเรียบร้อยไปไปเลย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 
ลงก่อนดิ
ไปเลยไปเลย
นี่นี่นี่
อะไรของเขาจะขึ้นอยู่
แต่เขาจะตามมาเดี๋ยวดูนะเขาจะว้ามาบนหัว
ค่อยตีหรอกเนี่ยนะ
เดี๋ยวนะ จะซุนไหมเนี่ย
ใครแต่งอะ
โครงขาวไหม
เจ้าของรถไง
เอาโครงสีขาวไหมเอ้ยใจเย็นใจเย็น
ไม่ไม่ไม่ตีไม่ตี
ไม่ไม่ไม่ผมมาดูรถ
มึงก็เดินน่ากลัว
ตกใจนะเดินควักสนับแบบตกใจนะ
ไม่ไม่ไม่ผมควักขึ้นรถไง ผมจับแล้วมันถือรถ ใช่ผมขึ้นรถ
ควักสนับเดินไปหาเขากลัว
ไปแต่งรถได้คนนึงดิใครก็ได้
ไม่มี
เดี๋ยวมึงจะไปเซิร์งเข้าเฮียมึงเพิ่งเจอเขาเมื่อกี้นี่เอง
อ๋อ
เมื่อกี้คิดว่าอะไรนะ บอกว่าไว้ใจวาหวานได้ตำรวจขับรถดีมาก
ทำไมตาเขาเห็นรถเนี่ยมันไม่คน
เนี่ยโคตรอุ้ยตายไอ้รถเป็นที่อะไรอ่ะ
What the fuck
ตายปะ
อยู่นี่ไง
รถเป็นไรรถเป็นไรอ่ะใครตัวบ้าวะ
คนคนหัวชมพูนี่ป้า
เอาผมบัก
ใช่หัว
ให้น้องตมเข้าใหม่
กูบอกอยู่กูบอกอยู่ว่ากูบอกอยู่ว่ารถมันบั๊ก
เอ้ยเราเราเราคืนเรารู้ว่าเราเราคืน
สุดหล่อสุดหล่อ
อย่าบังรถอย่าบังรถชนนะ
สุดหล่อชื่ออะไรอ่ะผมอยากรู้อ่ะสุดหล่อ
ทำไมอ่ะมีอะไรเปล่า
ชื่ออะไรครับ
เปล่า
ถามไหมชื่ออะไร
มามีอะไรเปล่า
ฮะ
เนนครับ
อ๋อผิดคนน่ะ
หลอกหลอกรถยังซ่อมไม่เสร็จเลย
มันล็อกรถไปที่เอ๊ะเตะรถ
รถกูยังซ่อมไม่เสร็จเลย
มันจะเอานะน่ะตรงนั้นน่ะ
จอดรอแล้วน่ะมันจะเอาเอาปะล่ะ
พี่ล็อกรถกันเถอะ
แล้วรถเลือด
คือรถล็อกกัน
แล้วเลือด
มอไซค์
ใครเลือดใคร
เอาปะล่ะ
มาดิมิยาบิมาดิ
เอาดิพี่
มันต้องบวกแล้วแหละ
เปิดไปคน
เดินไปโคตรเทดูดิดูดิ
ใส่สูทถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าถอดรองเท้า
เอาดิเอาดิเอาดิเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอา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 
เขาวิ่งขึ้นรถเฉยอย่างกะโหลกเลย
ของปลอมนี่มา
จบแล้ว
รูปเลย
ก็นึกว่าจะเฟี้ยวแต่ก็เลี้ยวผิดทางอ่ะโอ้
พวกเราแม่งเดินกันโคตรเทพเนี่ย
ใครลงรถมอไซค์อ่ะ ใครลงรถมอไซค์
โอ้ล็อก
เฮ้ยหลบดิ
มันไส้พวกนี้ว่ะโคตรมันไส้เลยแม่ง
อย่างลาบ
ลงลงมาลงมาอีกรอบกูวิ่งเปิดแล้ว
เซฟกำหมัดแล้วกำหมัดแล้ว
อุตส่าห์เมื่อกี้ไปแบบไม่บอกใครแม่งก็คิดว่าจะกล้า
ไข่ใช้เหลี่ยมดิไข่ใช้เหลี่ยมดิ
เหลี่ยมไง
ใกล้ๆแล้วแบบเผื่อคันนั้นยังไม่ล็อกอ่ะคันไอ้คันนั้นอ่ะ
อ๋อคันเล็กล็อกล็อกนี่ลองแล้ว
ก็บอกอยู่ว่านึกว่าเฟี้ยว
เล้าแต่ไม่ลงนี่คืออะไรวะ
นึกว่าเฟี้ยวแต่เลี้ยว
เมื่อกี้คนก็เท่าเท่ากันนะเว้ยงงเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ใจก็ปล่อยเขาไป
ไม่เขารู้ไงว่ามีพวกกู
ไม่ไม่ไม่อย่าต่อยอย่าต่อยนั่น
โทษโทษ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้
จะจะบอกอะไรให้นะ
ไม่เอาก็อย่าไปเล่นเลยไปดีกว่าเสียเวลา
โง่จัด
ไปใครขับเอง
ไม่กล้าเล่นไม่ต้องแอคฮะตัวตัวกูได้ทุกคนเลยมาเถอะ
เยดโด
มันโหด
เอาว่ะ
ยังโหด
เมื่อกี้ก็ว่าใครบอกอะไรมา
พี่หมีปลดล็อกพี่หมีปลดล็อก
โอ้ยเครื่องบินขึ้นไอ้ย
เอาเอา
เข้า
ไม่ต้องไม่ต้องไป
โอ้ my god ไม้ค่ะ
เราขาย
ไม่คือมึงอ่ะจะเอามึงก็เอาตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว
เอ้ยรับซื้อเหรียญเลยซื้อเหรียญละหมื่นอ่ะเดี๋ยวกูจ่ายเองหกเหรียญอ่ะ
โอ้โห
เค
สุดยอด
คนรวยก็เงี้ย
ไข่มึงลีลาเด้อมึงจะเอาเหรียญ
จัด
สุดยอดครับ
อยากเล่นแต่มึงไม่รับมาตั้งแต่ตอนนั้นนะ
เออ
โอ้โหไอ้สัตว์
ไม่ยอมเอามาคือ
มึงมึงไม่ต้องไม่แต่ว่าคือถ้ามึงจะได้มึงก็รับมา
ไม่ครบเข้าใจป่ะเหรียญไม่ครบ
ก็รู้ว่าเหรียญไม่ครบมึงก็รับมาก่อนไงมึงก็รู้อยู่ว่า
มันบอกแล้วว่าจะ
ไม่ได้เข้ามาบ่อย
แล้วก็ไม่ยอมรับ
ใครจะไปรู้แล้วก็เขาบอกเขาอยู่อยู่
เขาอยู่แต่เขาไม่ได้เข้าบ่อย
ใช่
ไม่คือถ้ามึงจะมึงอยากได้จริงๆอ่ะมึงมึงต้องเอามา
ครับเดี๋ยวไข่ไข่ไปเอาที่เลมอนให้
โอ้สุดยอด
ให้ถอยนะครับถอยนะครับผมจะตีปากฉลามครับผมฮัลโหล
ข้างหลังก็ตีได้
ที่
อยากถ่ายรูป
อยากตีตรงเนี้ยครับมันไม่โก้
อยากตีใกล้
ไม่โก้เหรอคะ
ตีโกโก้อะครับ
ตีอะไรโง่ๆนะ
ก็ตีเลยครับตีเลยตีเลยอยากตีดีเลยครับ
โอ้ยมีคน
เอาที่อะไร
โอ้โหไม่
โอ้โห
แรปเปอร์อ่ะใครเป็นแรปเปอร์อ่ะเจ้าอ่า
ไป
เปิดใหม่ได้ปะยังไม่ได้ยินอ่ะมียบี
โอ้ยใครจะแตก
เรียบร้อยไข่อดข้าวอดน้ำอีกแก
โอ้ยที่นี่
ก็ผมโอ้แล้วไม่มีใครให้อ่ะ
ถ่ายรูป
ในโรงพยาบาลนะใคร
ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยครับอยากอยากหล่อครับ
ไข่เรียกหมอเลย
เรียกแล้วเรียกแล้ว
กินคาโก้ไม่กินน้ำเนี่ย
เขาบอกไม่มีน้ำโอ้โหใครใครก็บอกไม่มี
ฉลามจะบุกไหมนะ
เบื่อไข่ว่ะ
ใครเสียง
จะเอาจะเอามาเฉือนคอแถวเนี้ย
มาถ่ายรูปพี่เกียร์
ตำรวจแหละ
ได้เลยครับ
ใครเป็นแรปเปอร์ครับปิดตัวแชทหน่อยครับแรปเปอร์มันดังมันไปหน่อย
ติ๊งติ๊ง
เป็นไรอ่ะ
ติ๊งดิงเอามา
ถ้าอาวุธต่อหน้าเจ้าหน้าที่นี่ไม่ผิดหรอ
อยากโดนแทงครับอยากโดนแทงครับ
ไข่ไข่อยากโดนแทงเหมือนกันเดี๋ยวรอไข่ได้ก่อนนะบอกเลย
คือเลยเดียวไข่มันเป็นอะไรอ่ะ
ไข่มันลืมกินข้าว
เดี๋ยวนะทำวิถ่ายก่อนโอเค
กินแต่ข้าวไม่ได้กินน้ำ
เลือดลดแล้วเลือดลดแล้ว
ฮะหมอยังไม่ครบหมอยังไม่
หมอครบเมื่อไหร่พวกมันตายใส่ไปตอนหน้าตำรวจ
มามาถ่ายใหม่แล้วมาถ่ายใหม่อันหนึ่งสอง
ลดแล้วลดแล้ว
ลุงเป็นไร
รอส่งโรงพยาบาลเลย
เฮ้ย
อุ้มไปรอ
ถอยหน่อย
ค่อยๆล่วงไปทีละคนสองคนอะไรวะเนี่ย
คุณหมอ
หลบสิคะหลบสิชนีหลบเร็ว
ชนี
ชนีหลบเร็ว
จะบอกว่าจะเป็นลมด้วยเหมือนกันครับผมพี่เกียร์พาไปกินอาหารที่โรงเรียนหน่อย
ไปไม่ต้องตี
เกลียด
เพราะเราจะกลับโรงเรียนกัน
แต่อาหารไม่มีน้ำ